โอ้ อันนี้ธรรมดานะครับ ไม่อยากคิดครับว่าไม่ธรรมดาเป็นยังไง โอ้นี่ปลาบึกครับ ชิ้นหนาๆ อันนี้เป็นไข่ดาวแบบกรอบฟู พริกมะนาวนี่ครับ ถือว่าเป็นพริกมะนาวที่ถูกต้องนะครับ พริกนี่คือพริกใหม่สดเพิ่งทำนะครับ กระเทียมยังขาวจั๊วะอยู่หอมแดง โอ้จานใหญ่ให้เยอะ อีกอย่างที่สำคัญก็คือ ไม่ใช้น้ำมันในการผัดเลย นี่สูตรเดียวกับดีเจภูมิเมนูเลยคือ ใช้น้ำซุปผัด คือใครอยากกินอาหารแบบ lean ๆอาหารป่า lean ๆอย่างนี้ครับ อ้าวกบก่อนกันแล้วกันนะครับ คุณอยู่แทงเหงื่อครับคุณผู้ชม รสชาติดี แต่พี่อ่ะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยชอบกินกบมาก เพราะว่านี่เนี่ยกระดูกเยอะ อันนี้สั่งมาอันนึงแบบที่ไม่เผ็ด เพราะที่เหลือนี่เขาบอกว่าเผ็ดหัวฟูหมูปลาครับ
หมูป่าหมูป่า
โอเคดูเหงื่อที่ตามมา โดนเรื่องรู้เรื่องเลยจัดจ้านมาก ถ้าจะเหมือนมาล่าเนี่ย มันโดนเล่นมันดัง ดีไม่ดีสั่งนี่มาต้องสั่งข้าวคลุกเพิ่มเข้าไปอีกอะ มันมีปลาที่อีเดียมในปากอะ